เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ที่ ลานอโศกหน้าพระธาตุจอมผาแล้วก็อยู่หน้ามหาวิหารพุทธปรินิพพาน พลพรรคคนสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานเริ่มขึ้นมาแล้วนะวันนี้ มีแต่พวกถวายแรงกันทั้งนั้นเลยนะ ขึ้นมาแล้วปะปูนแล้วนะบริเวณนี้ปะปูนแล้ว บ้างก็ทำงานบ้างก็ปะปูนบ้างก็ปัดกวาด ตรงนี้นะสาวราจัญญาสิริแล้วก็ตานีเฮาประมงปะปูนละ เสาต้นที่เขาผูกตาข่ายกันเอาไว้เขาก็ขึ้นลุยเลย วิเชียรเฮาบ้านอ้วนมาแล้วทางโน้นนะ วิเชียรเฮาบ้านอ้วนมาสำรวยเฮาบ้านอ้วนก็มาวิเชียรจะขึ้นไปทำราว ราวลูกกงข้างบนนะ มากับสำรวยนะนั่นสำรวยเฮาบ้านอ้วน สามีภรรยาคู่บุญ คุณตู่รัชดาบรรรัตนศรีอยู่ด้านใน แล้วก็หนึ่งสมนึกสมศรีสุขวารุณีห่อไทยสงฆ์แล้วก็ช่างแดง แล้วก็ช่างแสนนะ ร่วมด้วยช่วยกันนะช่างแสนก็วาด วาดสวยครับสวยวันสวยคืนว่างั้นเถอะนะ ยิ่งแต่งยิ่งแต้มก็ยิ่งสวยนะ อันนี้ในมหาวิหารพุทธปรินิพพานเนี่ย เรียกว่าสวยวันสวยคืนเลยนะ อันนี้ที่ เสา เสาภายในมหาวิหารพุทธปรินิพพานซึ่งเสากว้าง ด้าน กว้างๆของเสาก็หน้าหน้าแป้นของเสาก็เป็นเมตรนิดๆนะ ต่อต้นแล้วก็สูงราวสิบกว่าเมตรนะ อันนี้ช่างแสนกำลังรังสรรค์งานฝีมือจารึกเอาไว้ ชั่วลูกสืบหลานนะ ส่วนด้านโน้นก็จารึกเอาไว้เหมือนกันแต่เป็นงานปั้นนะ หนึ่งสมนึกสมศรีสุขวารุณีห่อไทยสงฆ์ ลุยแล้วอยู่ด้านโน้นและจึงสุนันทาวงศาเทียมและคุณตู่รัชดาวัน ส่วนด้านในนู้นหลังพระนอนปางปรินิพพาน มวยอริสาเจกมาดันเขารับเหมาทำ คำว่ารับเหมานี่ก็รับเหมาบุญนะถวายแรง แต่งปูนแลงโก้นะ วันนี้พระอาจารย์ สั่งสีเพิ่มนะมี มีการจะไปเอาสีขนสีที่ร้านสีที่โคราช เพราะว่า ซื้อมาแล้วเที่ยวหนึ่งแต่ว่าใส่รถไม่หมดนะ รถ แบบนี้นะมันมีสี่ประตูแล้วด้านหลังก็ใส่ไม่ได้เยอะนะ ก็เป็นรถที่พระอาจารย์ใช้อยู่ก็คันนี้แหละนะ วิ่งไปโน่นไปนี่ไปนั่นสารพัด <laughs> แล้วก็ขนของด้วยนะใช้งานได้เยอะทีเดียวนะ ทุกคนทำงานทำการแล้ว หมวยก็ไปชง จากโรงทานของโคสิตามา พวกกาแฟกาแฟ เพื่อจะมาแจกกันนะมาจากโรงทานโคสิตาสนับสนุนโดยคุณสมานธรรมนะ ก็มีงานด้านบนด้านบนเชื่อมแล้วครูบาโต ด้านบนนะครูบาโตไม่รอฟ้ารอฝนแล้วไม่งอฟ้างอฝน แล้วล่ะทำงานแล้วนะลูกศิษย์ลูกหาก็มากันแล้วสมศักดิ์ดอกไม้โกวิชาครมาคำพุทธพัมพูนทิธาคำมานะก็ขึ้นมากัน ขึ้นมากันแล้วที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานลูกศิษย์ลูกหา มาถวายแรงแล้ววันนี้นะนำดอกไม้มาด้วยวันนี้เป็นวันพระ มันเป็นวันพระก็ถือโอกาสเข้าวัดฟังธรรมกันเข้าวัดเข้าวากัน เห็นชัยเดชพัทราก็มานะเหมือนกันนะ แล้วก็มีขอบมีลูกศิษย์ที่เก่งในการปลูกต้นไม้ แล้วดูแลสวนริมผาพระอาจารย์นะก็คือกันที่มาหนูพันธ์นะ นำต้นไม้มาปลูกที่บริเวณผาสูง ต้นโน้นต้นนี้ลูกปลาก็จะสรรหามาปลูกให้ ที่สวนริมหน้าผา สูงสูงริมหน้าผา ปลูกต้นโน้นต้นนี้หลายต้นเลยนะ ก็ปลูกต้นไม้กันทุกวัน มีต้นไม้ปลูกกันทุกวันต้นอะไรบ้างต่อมีอะไรบ้างนะลูกศิษย์ก็พระอาจารย์ก็สอน ไล่ไปปลูกที่ผาสองคนละไร่นะให้ไปปลูกคนละไร่ละไร่ละไร่ ตอนนี้เข้าไป เจ็ดสิบแปดสิบ คนละแปดสิบไร่เข้าไปละให้ดูแลปลูกต้นไม้คนละไร่ละไร่ก็จะได้ มีคนดูแลต้นไม้ก็จะได้งอกงาม ถ้าต่างคนต่างปลูกแล้วก็กลับบ้านเลยไม่ได้นะ ต้องแบ่งให้ปลูกเลยมันเป็นนี่หนึ่งไร่คนนี้รับผิดชอบนะอ่านี่ปลูกต้นนี้ต้นนั้นนะสารพัดต้นไม้ที่จะปลูกนะ ก็ลูกศิษย์ก็ รับนโยบายด้วยดีแล้วก็ไปปลูกกันแล้ว ก็สาธุกับลูกศิษย์หาทุกๆท่านนะโอ้โหด้านบน ไฟ เป็นไฟพเนียงเลยเชียวครูบาโต เชื่อมอยู่ด้านบนเป็นไฟพเนียงเลยนะก็ เรียกว่าเชื่อมอยู่ด้านบน ไล่หน้าหน้าแป้นหน้าบันด้านบนนี้แล้ว กรอบๆด้านบนนะก็ถือว่าไล่ทำงานด้านบนพร้อมที่จะมัดตาข่ายเช่นเดียวกัน อันนี้ประมาณนี้ในวันนี้นะ ในวันนี้ณปันนี้ณวันนี้ประมาณนี้ ลูกศิษย์ก็เข้าประจำการตามตำแหน่งของตน ที่บุญกุศลแต่งตั้งให้ <laughs> ตำแหน่งนี้ไม่มีใครแต่งตั้งให้พระมหาธินานก็ไม่ได้แต่งตั้งให้ บุญกุศลแต่งตั้งให้ตำแหน่งทานก็ไปทำบุญทำทานบริจาคกันตำแหน่งศีลก็ไปรักษาศีลภาวนากันสวดมนต์ไหว้พระกัน ตำแหน่งภาวนาก็กำหนดจิตกำหนดใจก็ตำแหน่งของตัวเอง ไม่ต้องมีใครมาแต่งตั้งให้และไม่ต้องมีใครมาถ่ายถอนให้ทำเอง โอ้โหมหาวิหารก็มีแต่กระรอกวิ่งอยู่นู่น นู่นนู่นกระรอกวิ่ง อ่าเรียกว่านั่งร้านของเราเป็นที่เล่นของกระรอกสนุกกันใหญ่เลย อ่าเรียกว่าทั้งภายในทั้งภายนอก สมกับวัดเป็นวัดกระรอกจริงๆนะกระรอกก็จะปีนป่ายอยู่ทั่วไป อ่านี่ก็มาเที่ยวเล่นที่มหาวิหารพุทธปริหารเมื่อวานนี้อ่าเมื่อวานนี้ก็มี มีกระบุตรมาเล่นด้วยนะเมื่อวานนี้มีกระบุตรมีกวางนะพระมหาธินานมาอยู่แถวนี้ อยู่ด้านบนก็จะมองเห็นกระบุตรมากินน้ำมองฝั่งนี้ก็จะมีกวางแล้วก็นกยุง นกยุงป่านะมาเล่นที่มหาวิหารแล้วก็มาเล่นที่ ลานอโศกหน้าพระธาตุจอมผา เราทำไว้คุ้มจริงๆนะกับเงินทองที่เราสร้าง สัตว์ก็ได้อาศัยคนก็ได้ สบายใจนะ เอาละนี่ก็คือวาระสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานขอบคุณลูกศิษย์ที่อุปถัมภ์ กับการสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานนะ อย่างที่บอกนั่นแหละว่าวันพรุ่งนี้ ก็จะมีการจ่ายโซลาร์เซลล์ งวดแรกแล้วนะคุยกับพี่แก่นแล้วว่าเออ พอมีงวดแรกจ่ายเขาบ้างไหมนะ ลองรวบรวมดูซินะ ได้จากทีมของคุณลีลามาหนึ่งแสนและเดิมมีใครทำบุญมาบ้างอะไรอย่างนี้ทั้งหมดเป็นสี่แสน เราจะจ่ายแสนเจ็ดกว่าๆก่อนงวดแรกนะทั้งหมดมีสามงวดนะ ก่อนนี้ก็เตรียมการก็จะนับเงินดูแล้วว่าเงินเหรียญเงินบาทมีเท่าไหร่ เงินเหรียญเงินบาทที่เรานับอยู่นี่ก็ถือว่าไม่ง่ายเลยนะรวบรวมทุกบาททุกตังค์ที่ญาติโยมร่วมทำบุญกันมา มากน้อยก็ นับมารวมกัน ญาติโยมหยอดตู้บริจาคก็นับมารวมกันนะ มารวมกันเพื่อจะเอามาจ่าย โซลาร์เซลล์ ที่จะ ไปต้องซื้อแผงมาก่อนแล้วก็ซื้อแผงมาแล้วก็ มาติดมาตั้งแล้วไปเป็นงวดสองงวดสามงวดไล่ๆกันไป อะไรนี่คือหน้างานวันนี้ครูบาโตขึ้นแล้วหรือพระรูปอื่นก็จะตามกันมาหลวงพ่อชุ่มบุญอากะโชโตครูบาขวัญครูบาเจือ ทีมนี้ก็จะมาทำงานที่นี่แหละที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ร่วมกันโดยครูบาโตก็เป็นแกนหลักแกนนำอยู่ และตรงนี้ก็เป็นความสวยงามด้านหน้านี้นะ ถ้าทำมาเสร็จนั่นแหละถึงจะรู้ความถ้าจะดูอย่างนี้อาจจะดูไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไร เป็นก้อนหินก้อน อะไรเป็นยังไง <laughs> ก็อาจจะดูไม่ออกก็จะเห็นเป็นแต่แบบนี้แหละ ก็ต้องให้สำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ค่อยจะเห็นเห็นกันละนะก็จะเห็นกันละว่าเป็นอย่างไรอย่างไร หลายท่านลูกศิษย์ลูกหาก็ทยอยทยอยกันขึ้นมาแม่ชีบ้างอะไรบ้าง ก็ทยอยกันขึ้นมาถวายแรงถวายงาน แล้วก็ทำงานทำบุญกันนะสรรสร้างคุณงามความดีกัน นี่อีกวาระหนึ่งบทหนึ่งและอีกวันหนึ่งที่เราจะก้าวไปข้างหน้า แข่งกับเวลาของชีวิตเราที่มันน้อยลง มีอะไรทำได้ก็พึงทำเถอะนะ และทำก็อย่าทำเอาเป็นตัวเองเลยทำให้เป็นส่วนรวมทำให้เป็น อของสงฆ์ของแผ่นดินของชาติ อาตมาไม่ได้สร้างวัดเพื่อ เพื่อหมู่บ้านเพื่อตำบลเท่านั้นยังเป็นสร้างวัดเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สร้างวัดเพื่อแผ่นดินเพื่อคนไทยทุกคนและคนในโลกนี้ทุกคน อาจมาที่นี่ได้ทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่าน แล้วก็สร้างไว้เป็นศาสตร์เป็นศิลป์และผู้สร้างก็ถือศีลถือธรรม ไม่ใช่คนขี้เหล้าเมายามาสร้างวัดสร้างวาซะเมื่อไหร่มาผสมปูนซะเมื่อไหร่ไม่ให้มีคนพวกนี้ คนทุกคนมาสร้างอย่างน้อยก็ต้องถือศีลห้าโดยเคร่งครัด และก็สูงกว่าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ทุกคนต้องมีศีลมีธรรมในการก่อการสร้าง ในการมาทำคุณงามความดีเหล่านี้ก็ ต้องมีศีลมีธรรมถ้ามีศีลมีธรรมมันก็สงบร่มเย็น ทำไปก็เย็นอาคารก็เย็นกายเย็นใจ เราผู้ทำก็พลอยเย็นกายเย็นใจเย็นจิตไปด้วย เพราะว่าทุกคนก็มีศีลมีธรรมมีคุณงามความดี ไม่เป็นคนมากไปด้วยกิเลสมากไปด้วยความโลภความโกรธความหลง มากไปด้วยความอิจฉาริษยายุ่งเหยิงวุ่นวาย มากด้วยความตระหนี่ทีเหนียวมากมากมากได้ มาใส่วัดเป็นที่ทำแบบนั้นไปเสีย ไม่เกิดประโยชน์อันใดนะอันนี้เรา สร้างด้วยคุณงามความดีวันนี้ลูกศิษย์ก็มาถวายแรงกัน วันนี้ก็เรียกว่าล้วนๆเลยนะมาถวายแรงกัน มาสรรสร้างคุณงามความดีกันที่ มหาวิหารวันนี้วันนี้วันพระนะ เรียกว่าวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนสิบ ก็มาทำงานกันมาวัดด้วยมา จัดดอกไม้ถวายพระพุทธเจ้าด้วยพระธรรมพระสงฆ์ด้วย สวดมนต์ไหว้พระด้วยแล้วก็ช่วงกลางวันนี้ เราไม่ให้จิตของเรามันออกนอกไปหางานอะไรทำ ไม่งั้นมันจะขี้เกียจมางัดหินงัด อะไรผูกอะไรต่อมีอะไรเอาสติจดจ่อครั้นจะไล่ไปนั่งสมาธิเดี๋ยวก็เลิกครั้นจะไล่ไปเดินจงกรมเดี๋ยวก็หนี อยู่กับอันนี้แหละอยู่กับงานมีสติอยู่กับงานเอ้าทำตรงนี้นะ ใจจะได้ไม่วอกแวกฟุ้งซ่านนะอยู่กับงานแล้วก็เห็นงานเห็นผลงานของตน ว่าตัวเองมาวัดแล้วได้ทำอะไรบ้างนะได้สวดมนต์กี่ชั่วโมงนั่งสมาธิกี่ชั่วโมงช่วงเวลาว่างจากนั้นได้ถวายงานถวายแรงทำอะไรบ้าง ก็เป็นแรงบุญแรงกุศลของทุกๆท่านนะนี่ก็คือหน้างานในวันนี้ ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ขอบคุณหลายๆท่านอนุโมทนาหลายๆคนแล้วก็วันที่สิบหกมีการประชุม ห้องเรียนธรรมชาตินำโดยผอ.สำนักแปดนะ เรียกว่า จะมาร่วมประชุมแล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักแปดทรัพยากรป่าไม้สำนักแปด ที่ได้รับคำสั่งมาจากรองอธิบดีชีวภาพชีวธรรมนะเพื่อจะทำสถานที่วัดป่าภูผาสูงให้เป็นห้องเรียนธรรมชาติ แล้วก็มีหลายฝ่ายที่มาประชุมกันผู้ใหญ่บ้านบ้านดงมะไฟผู้ช่วย สอบตบ้านดงมะไฟแล้วก็ของบ้านสะพานหินผู้ใหญ่รัฐบ้าน บ้านศาลเจ้าผู้ใหญ่ดนัยนะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านวังศรีสดอดีตกำนันชาติชายคุณเวียงสบตติ๋มเคียงสันเทียนะยมพร มุนกพรคุณตู่ หลายๆคนลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านนะคุณลีลาก็เชิญไปเหมือนกันไม่ได้มาก็ให้ตัวแทนมาก็ได้นะ เรียกว่าเป็นเกียรติแก่ โครงการของเราเป็นเกียรติแก่ วัดป่าภูผาสูงของเราแล้วก็พี่แจนอยู่ที่วัดก็มีพระอาจารย์ครูบา ครูบาต๋องแล้วก็ทางอบตปลัดอบตประธานสภาในอำเภอปลัดนะ ท่านใดมาได้ก็มาก็มีหนังสือ อบอกแจ้งข่าวไปแล้วนะแล้วก็ ศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ดรประเทืองนะอันนั้นเขาอยู่ จีโอ Park นะ แล้วก็ผู้ช่วยอะไรหลายคนคุณนพดล ม่วงแก้วนะ ซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนหมู่บ้านดงมะไฟ หลายๆคนที่จะมาร่วมกันและป่าไม้ทาซานป่าไม้นมสองที่จริงนมหนึ่งก็ควรจะมาเพราะว่าวัดป่าภูผาสูงติดบริเวณนมหนึ่งและนมสอง นมสองนี่คือสูงเนินสีคิ้ว นมหนึ่งก็คือปากช่องนะก็ที่จริงวัด ของเราติดหลายหลายหลายพื้นที่นะวัดป่าภูผาสูงก็จะติดสีคิ้วติดปักธงชัยติดปากช่อง <laughs> ติด อ่า สูงเนินนะวัดเรามันก็อยู่ในเขตวัดเดียวนี่หลายอำเภอนะ ก็ต้องมีผู้มาร่วม ด้วยหลายที่นะเพื่อจะทำวัดป่าภูผาสูงไปให้เป็นห้องเรียนธรรมชาติ อันนี้เราปรึกษาหารือกันก่อนนะว่าจะเป็นอย่างไร มันเสร็จสรรพอย่างไรสำเร็จ โครงการนี้สำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างไรก็ อยู่ในขั้นตอนศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ทบทวนความเป็นไปได้มากน้อยนะตามวัตถุประสงค์ที่เราได้ตั้งเป้าประสงค์เอาไว้ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนะที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกันอนุโมทนากับเจ้าภาพหลายๆท่านอย่างสี คุณลากุนิตเป็นเจ้าภาพสีมานี่เราก็ได้ซื้อสีเลยนะแล้ววันนี้ก็ไปเอาสีอีกนะเพิ่มเติมมาอีกเลยอ่าเป็นเจ้าภาพโซลาร์เซลล์มาขาดเหลือเท่าไหร่ก็มีเจ้าภาพหลักตั้งมาแล้วนะโซลาร์เซลล์ก็ มัดจำงวดแรกก็จะเริ่มเลยในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะได้จ่ายเขาก็จะได้สั่งแผงโซลาร์เซลล์เลยเพื่อที่งานของเราจะได้ก้าวไปทีมไฟภายใน ซึ่งเป็นทีมไฟนำโดยครูประตูก็จะมา เพิ่มเติมแล้วก็ต่อเนื่องกันไปอีกนะตอนนี้มี ลูกศิษย์ที่ถวายแรงบางคนอย่างเช่นพนมเทียนชินวงศ์ก็ไปฉีดวัคซีนก็ต้อง ต้องพักก่อนนะฉีดวัคซีนก็ต้องพักก่อน ส่วนเราก็จะ ทำงานไปผู้อยู่ก็ทำงานไปลูกศิษย์ลูกหาขึ้นมาแล้ว สมศักดิ์ดอกไม้โกวิชาครขึ้นมาแล้วนะ นี่เราก็คำพูทิธาคำขึ้นมาแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนถวายแรงกันจริงๆนะ ส่วนคนไหนที่สามารถปีนในที่สูงได้หรือว่าคนไหนที่ยังวิงเวียนศีรษะอยู่ มีผลจากการฉีดวัคซีนก็ให้พักผ่อน พักผ่อนเสียก่อนนะบางคนไม่ทำงานนี้ไม่ได้ก็ยังทำงานเอกสารให้กับพระอาจารย์ หลายอย่างหลายประการขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนนี่คืออัปเดตในวันนี้ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ภาคเช้าในวันที่ฟ้าฝนตกทั้งคืน พอจังหันเสร็จแล้วก็มาทำงานฝนก็หยุด ฝนสต็อปไว้ก่อนรอไว้ก่อนฝนรอไว้สักนิดหนึ่งเราก็ลุยงานแต่ถ้ามาอีกเราก็หลบเข้าภายในแต่ถ้ายังไม่มาเราก็ลุยภายนอกนะ วันนี้ พวกที่ทำงานรายวันก็หายไปหมดเลยเพราะว่าฝนฟ้ามันตกนะพวกที่อยู่ไกลๆก็ พักก่อนนะส่วนที่อยู่ในวัดลูกศิษย์วัดเจ้าประจำพวกนี้ไม่กลัวฟ้ากลัวฝนฝนจะตกหรือไม่ตกพวกนี้ก็มาวัดฝนจะตกหรือไม่ตกพวกนี้ก็มาถวายแรง พวกนี้ยั้งยืนยงคงกระพันกับวัดป่าภูผาสูงจริงๆขอบคุณทุกท่านสาธุกับทุกคนอนุโมทนากับทุกท่านนี่คืออัปเดต การสร้างงานมหาวิหารพุทธปริพานในวันนี้ขอเจริญพร